สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ BMW Series 2 220 Gran Coupe M Sport Pro นะครับ แล้วหาปุ่ม Auto Hold ไม่เจอไม่ต้องแปลกใจนะ เขาเปลี่ยนระบบใหม่ครับ ก็คือจะเป็นระบบช่วยห้ามล้อแบบไฟฟ้านั่นเองครับ ให้เรามาสังเกตตรงนี้ครับ ที่ตัว P เนี่ย โดยปกติแล้วเขาจะใช้เป็นเบรกมือไฟฟ้าใช่ไหมอ่ะสมมติว่าผมกดเบรกมือไฟฟ้าเนาะปึ๊บ นี่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่เกียร์เนี่ย นี่จะกลับมาเป็นสีเขียว แล้วถ้าสมมติว่าผมแตะคันเร่งไปข้างหน้าเบาๆนะฮะ นี่เห็นปะเขาจะเป็นสีเทา เมื่อไหร่เราเหยียบเบรกแล้วรถหยุดสนิทเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นสีเขียวแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือเป็นการแทนตัว Auto Hold เนาะ โดยใช้ระบบห้ามล้อแบบไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไปก็คือ ให้เพื่อนๆมาดูหน้าต่างนี้ครับ อ่ะกด back กลับก่อน กดการตั้งค่าการขับขี่ครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้เห็นปะระบบห้ามล้อแบบไฟฟ้า เรากดเข้าไปดูก็ได้ เลื่อนลงมาครับ จะอยู่ข้างล่างนี้ นี่เห็นปะแทน Auto Hold แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเขามีระบบ Auto Start Stop ด้วย ซึ่งเราสามารถปิดก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆจอดติดไฟแดงแล้วตัวรถเนี่ยมันดับเองนะครับ ให้เราเลื่อนจอลงมาแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ